สวัสดีจ้า พบกับนี่แหละบ้านฉัน บ้านและคอนโดสวยที่จะเป็นบ้านของคุณในอนาคต by อาเนตคนเดิมนะคะ วันนี้อาเนตขอนำเสนอคอนโด ซอยรัชดา 36 หรือซอยเสือใหญ่นะจ๊ะ ขอบอกเลยนะคะว่าห้องที่นี่หายากมากๆ rare item มากๆนะคะ ในห้อง Living Room จะเห็นว่าตกแต่งนะคะ อย่างสวยงามด้วยโซฟาหนังแท้นะคะ มาดูโซนห้องครัวกันค่ะ ห้องครัว built-in แล้วนะคะ สามารถทำอาหารแล้วก็เสิร์ฟลงบนโต๊ะอาหารได้เลย แล้วแถมตู้เย็นนะคะ ให้1เครื่องด้วย เมื่อเข้ามาดูในโซนห้องนอนนะคะ จะเป็นกั้นประตูปิดนะคะ แยกจากส่วนที่เป็น living room และห้องครัวอย่างชัดเจนนะคะ แล้วก็ติดไฟระย้าให้สวยงามนะคะ ให้ทั้งหมดตามนี้เลยนะคะ ข้างในห้องนอนก็จะมีตู้เสื้อผ้าให้1ตู้นะคะ เตียง 5 ฟุตนะคะ แล้วก็มีการติดม่านให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แถมด้วยที่เก็บของหนังข้างเตียงนะคะ ตรงนี้จะเห็นว่าโต๊ะข้างเตียงตรงนี้เปิดเป็นที่เก็บของได้ด้วย มาดูในโซนห้องน้ำกันค่ะ ห้องน้ำนะคะก็ค่อนข้างกว้างค่ะ แบ่งแยกส่วนแห้งส่วนเปียกนะคะ อย่างชัดเจนนะคะ ตรงนี้ คอนโดนี้นะคะ ก็มีฟิตเนสให้ค่ะ ขนาดใหญ่นะคะ แบ่ง2ชั้นอยู่ข้างหน้าคอนโด แล้วก็มีที่จอดรถเพียงพอนะคะ รอบอาคารเลย ที่สำคัญแถวนี้ร้านอาหารเยอะมากนะคะ โดยเฉพาะส้มตำเสือใหญ่ที่อร่อยมากๆนะคะ แล้วก็ยังมีร้านกาแฟที่สามารถพาน้องหมานะคะ มานั่งชิมจิบกาแฟไปได้ด้วยค่ะ คอนโดนี้นะคะ อยู่ใกล้กับ MRT ลาดพร้าวนะคะ เพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นนะคะ ถึงเลยนะคะ และเมื่อมาดู location แนวกว้างนะคะ จะเห็นว่าใกล้สถานที่สำคัญมากมาย มีทั้งห้าง มหาลัยนะคะ ศาลยุติธรรมนะคะ บิ๊กซีนะคะ เดินทางสะดวกมากเลยค่ะ ใจกลางรัชดานะคะ มาดูแปลนห้องกันค่ะ ห้องนี้นะคะ ขนาด 28 ตารางเมตร อยู่ชั้น 4 นะคะ แบ่งแปลนตามรูปเลยจ้า เป็นไงบ้างคะ ชอบไหมคะ ถ้าเกิดชอบฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้อแนทด้วยนะคะ หรือว่าใครสนใจอยากสอบถามข้อมูลติดต่อเพิ่มเติมได้ตามนี้เลยจ้า